ผู้เสียชีวิตจากเหตุชุมนุมต่อต้านการรัฐประหารที่เมียนมาสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะคะและข้อมูลล่าสุดจากองค์การสหประชาชาติระบุว่าจนถึงวันนี้มีผู้เสียชีวิตรวมแล้วเกิน เจ็ดสิบ คน และมีคนถูกจับกุมไปมากกว่า สองพัน คน ตัวแทนพิเศษของสหประชาชาติก็ระบุว่าดูแล้วมาตรการประณามเพียงอย่างเดียวก็คงจะไม่เพียงพอและเรียกร้องให้นานาชาติใช้มาตรการในรูปแบบอื่นค่ะติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
วันนี้ผู้ชุมนุมเมียนมาในหลายพื้นที่กลับมาประท้วงต่อต้านรัฐประหารอีกครั้ง แม้เหตุสลายการชุมนุมในหลายเมืองของเมียนมาเมื่อวานนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สิบสอง คน สมาคมให้การช่วยเหลือนักโทษการเมืองเมียนมาระบุว่าตั้งแต่รัฐประหารมีผู้เสียชีวิตแล้วมากกว่า เจ็ดสิบ คน และมากกว่า สองพัน คนถูกจับกุม ผู้เชี่ยวชาญด้านสิทธิมนุษยชนในเมียนมาขององค์การสหประชาชาติระบุว่าพบหลักฐานจำนวนมากว่ากองทัพเมียนมาก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติและการออกมาประณามของคณะมนตรีความมั่นคงต่อสถานการณ์ในเมียนมาไม่เพียงพอ
The people of Myanmar are desperate. They are upholding and defending the highest principles of this body and the United Nations, including their commitment to nonviolence. But these principles and their very lives are under vicious attack. The people of Myanmar need not only words of support, but supportive action. They need the help of the international community, and they need it now.
ผู้แทนพิเศษด้านสิทธิมนุษยชนในเมียนมาของ ยู เอ็น เสนอ ห้า แนวทางต่อคณะมนตรีความมั่นคง ให้ยุติการไหลของเม็ดเงินไปยังรัฐบาลทหาร ผ่านการใช้มาตรการคว่ำบาตรแบบเจาะจงต่อธุรกิจของกองทัพและธุรกิจพลังงานในเมียนมา ซึ่งเป็นแหล่งรายได้ที่ใหญ่ที่สุด บังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรการขายอาวุธในระดับนานาชาติ นำตัวผู้กระทำผิดเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายระหว่างประเทศและทำงานร่วมกับภาคประชาสังคมในประเทศเพื่อสนับสนุนด้านมนุษยธรรม ไม่กี่ชั่วโมงถัดมา ชานเอ
Recent days, authorities
อดีตมือขวาขององ ซานซูจี
concerned have been paying attention to maintaining law and order in the country.
ซึ่งขณะนี้ ดำรงตำแหน่ง ปลัดกระทรวงการต่าง ประเทศภายใต้รัฐบาลทหาร
Authorities have been exercising utmost
อ่านแถลงการผ่านวิดีโอปฏิเสธข้อกล่าวหา ย้ำว่าเมียนมากำลังอยู่ในสถานการณ์ละเอียดอ่อน ยืนยันว่าผู้นำทหารไม่ต้องการขัดขวางประชาธิปไตย
In the recent days, authorities concerned have been paying attention to maintaining law and order in the country. Authorities have been exercising utmost restraint to deal with the violent protests.
ด้านผู้สื่อข่าวของอัลจาซีราตั้งคำถามต่อถ้อยแถลงที่ดูไม่ชัดเจนว่าถูกข่มขู่หรือกดดันให้อ่านแถลงการหรือไม่ ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศเกาหลีใต้แถลงวันนี้เตรียมเดินหน้าระงับความร่วมมือทางทหารและห้ามการส่งออกอาวุธไปยังเมียนมาหลังคณะรัฐประหารใช้ความรุนแรงกับผู้ประท้วง ประชาชนในหลายประเทศออกมาแสดงสัญลักษณ์สนับสนุนและให้กำลังใจผู้ประท้วงชาวเมียนมา ชลันทรโยธาสมุทรไทย พี บี เอส รายงาน